สวัสดีค่ะ ร้านหทัยฟิชชิ่งนะคะ กลับมากันอีกครั้ง วันนี้เรามาอัปเดจ คันเบ็ดเบทโอคุม่าอาโซเรส เก้า ฟุต กันหน่อย เวลานี้ได้มาเพิ่มอีกสี่คันนะคะ แน่ ใครที่พลาดครั้งที่แล้ว บอกเลยว่า หมดยาวนะจ๊ะ แบงค์เอ็กคอร์สอย่างดี ด้ามไม้ก๊อกเคลือบแล้วนะคะ ขัดด้านจับง่าย รีซีทอย่างดี ไกด์ดี ทรงเค รองรับสาย พี อี เหมือนเดิม ขึ้นชื่อเรื่องการตีเหยื่อได้ไกลมากนะคะ สปริงตัวเยี่ยม แน่ เนื้อแบงค์เป็นเอกลักษณ์ค่ะ คันอื่นยังไม่ลอกเลียนแบบไปได้ ทำให้ส่งเหยื่อได้ไกลขึ้นเยอะมาก ตอนนี้หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว